นะ บางที บางที การที่เราได้ ฟังครูบาอาจารย์หรือฟังธรรมะจากหลวงปู่หลวงพ่อ บางทีเราอาจจะมีความคิดว่า ทำไม พูดแต่เรื่องเดิมๆนะ พูดแต่เรื่องเก่าๆนะไม่เห็นว่าจะมี อะไรใหม่ๆ คือ ไปฟังที่ไหนที่ไหน ฟังจากไหนก็เหมือนเดิม ธรรมะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลยฟังทีไรก็เหมือนเดิม ก็ธรรมะ มันเป็นของเดิม ธรรมะมันก็เป็นของเดิมเป็นของเก่า มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละ นะ ทำไมไม่เห็นพูด อย่างอื่นมั่งเลยอ่ะ ไม่เห็นพูด อย่างอื่นบ้าง เห็น พูดแต่เดิมๆซ้ำๆเก่าๆอยู่นั่นแหละ ฟังแล้วมันมันน่าเบื่อเขาบอกว่างั้น นะเหมือนกับเราไปไปวัดเงี้ย พระท่านก็พูดแต่เรื่องเดิมๆนั่นแหละ ไปหาครูบาอาจารย์ก็ ฟังทุกวันก็ฟังแต่เรื่องเดิมๆไม่เห็นมีอะไรเลย นะ จะให้ฟังยังไงจะให้พูดยังไง ก็ธรรมะมันเป็นเรื่องเดิม ธรรมะมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น จะพูดยังไงมันก็เหมือนเดิมน่ะ ก็เพราะว่าธรรมะมันมีอยู่แค่นั้นเอง นะ มันก็เหมือนกับเรานั่นแหละ แล้วทำไมเราต้องนอนทุกวันนะ ทำไมเราต้อง ยืนเดินนั่งนอนนะไม่เบื่อบ้างเหรอ มันก็เก่าๆเดิมๆทั้งนั้น ไม่เห็นว่าจะมีอะไรที่มันนอกเหนือจากการยืนเดินนั่งนอนเลย ตื่นเช้ามาก็ทำอะไรอ่ะ แปรงฟัน อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานกลับมา วนอยู่อย่างนั้น แล้วไม่เบื่อบ้างเหรอ ชีวิตเราเราไม่เบื่อบ้างเหรอกับกิจการงานที่ซ้ำๆซากๆเหมือนเดิมไม่เห็นมีอะไรเลย เช้าเย็นเช้าเย็นอยู่นั่นแหละ นะใช่ไหม มันก็เดิมๆอยู่อย่างนั้นแหละมันก็วนอยู่อย่างนั้นแหละ เรากินข้าวเรายังกินทุกวันทุกวันทุกวันเลย นะ ยังกินน้ำทุกวันทุกวันอยู่เลย เห็นไหม ธรรมะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละมันก็เป็นของเดิม เออมันก็ไม่ต่างจากที่เรายืนเดินนั่งนอนอยู่ทุกวันเป็นกิจวัตรประจำวัน อ่าตื่นเช้ามาทำอะไรหมุนเวียนอยู่อย่างนั้น อ่าแล้วเราไม่เบื่อบ้างเหรอกับชีวิตเดิมๆแบบนั้นน่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย อะไร มันก็เหมือนกันนั่นแหละเพราะมันเป็นอันเดียวกัน ธรรมะกับการใช้ชีวิตประจำวันมันก็อันเดียวกันนั่นแหละ อืม นะมันก็อันเดียวกันมันไม่ได้มีอะไรหรอก อย่าไปหาว่าพระท่านพูดเดิมๆ พูดธรรมะก็พูดเดิมๆซ้ำๆซักๆนะ น่าเบื่อจำเจเขาบอกเลยทำให้ไม่อยากไปวัด โดยที่เราไม่ไม่ได้หันกลับมามองตัวเองว่าเออการที่เรามีชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็เดิมๆนะ มันก็เดิมๆมันก็ไม่เห็นว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ก็ยังมีการ ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดอ่านทำ ยังกินข้าวทุกวันเดิมๆกินน้ำทุกวันเหมือนเดิม ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดอ่านทำเหมือนเดิมทุกอย่าง ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรที่แปลกใหม่ไม่เห็นมีอะไรเลยก็มีแต่เดิมๆอยู่นั่นแหละ นั่นเห็นไหมล่ะ มันเหมือนกันนั่นแหละคนก็อันเดียวกัน อืม เพียงแต่ไอ้ทางโลกเนี่ย เราไม่ได้มองเห็นมัน ตามความเป็นจริงของมันมันก็เลยไม่เบื่อ มันไม่เหมือนทางธรรม ทางธรรมนี่ลองฟังฟังกับซ้ำๆเก่าๆปฏิบัติเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนกับการ ใช้ชีวิต เหมือนกับการภาวนาของเราเนี่ยอยู่กับลม เข้าลมออก นะภาวนาพุทโธพุทโธลมเข้าลมออก มันก็เดิมๆนั่นแหละ นะ ทำเดิมๆอยู่อย่างเงี้ยทำซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ยมีสติตื่นรู้กับตัวเองอยู่อย่างเงี้ย แต่มันกลับจะตรงกันข้ามกับทางโลก พอเราทำเดิมๆซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ย วันเดือนปีเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย ทำอยู่อย่างเงี้ยเดิมๆซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ย ลมเข้าลมออกดูอยู่อย่างเงี้ยรู้สึกตัวอยู่อย่างเงี้ย มันจะเห็นสิ่งที่แปลก มันจะเริ่มมีสิ่งที่ เราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ มันไม่เหมือนทางโลกนะ ทางเลิกทางโลกนี่เดิมๆอยู่อย่างนั้นก็อยู่อย่างนั้นแหละ นะ ไม่มีอะไร แต่ไม่เหมือนทางธรรมทางธรรมถ้าเรา มานั่งฟังมานั่งทำภาวนาดูลมดู กายดูใจของตัวเองซ้ำๆเดิมๆอยู่เงี้ยก็ทำอยู่แค่เนี้ย จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีอยู่เงี้ย เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลง นะเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองชัดเจน เราจะรู้ จะเห็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ย เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของมัน นี่ มันเห็นมันเห็นต่างกันอย่างนี้ และมันจะเริ่มถอนตัวออก มันจะเกิดความเบื่อหน่าย ในตัวของ <coughs> ในกายของเรานี้ เห็นไหมมันเป็นอย่างนั้น <coughs> ฉะนั้นการที่ เราฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์หรือการปฏิบัติภาวนาก็แล้วแต่ เราจะเห็นว่าท่านพูดเดิมๆซ้ำๆไม่เห็นมีอะไรเลยพูดถึงเรื่องทุกข์อยู่นั่นแหละ ปฏิบัติก็ให้ดูแต่ลมเข้าลมออกอยู่นั่นแหละมีสติตื่นรู้อยู่แค่นั้นแหละ พูดได้ทั้งวันสติสติอยู่นั่นแหละ ให้รู้สึกตัวอยู่นั่นแหละ ทำอยู่อย่างนั้นแหละ แต่มันจะเห็นความเปลี่ยนแปลง มันจะเริ่มถ้าทำได้มัน มันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงภายในกายของตนภายในจิตในใจของตน นะ มันจะเริ่มมี มีปัญญาขึ้นมารู้ขึ้นมามีความรู้ขึ้นมา เห็นตามความเป็นจริง ว่าเอ๊ะเมื่อก่อนเราไม่เคยสังเกตเราก็ไม่เคยรู้ เห็นไหม <coughs> ฉะนั้นอย่าเพิ่งเบื่อกับการฟังเทศน์ฟังธรรมของครูบาอาจารย์ กับการปฏิบัติภาวนา เพราะมันจะเห็นความเปลี่ยนแปลง นะ จากสิ่งที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นเราก็จะรู้จะเห็นจากที่มันไม่เคยปล่อยวาง มันจะปล่อยวาง จากการที่เราทำซ้ำๆเดิมๆอยู่อย่างเงี้ย ดูลมหายใจเข้าหายใจออกไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่น ไม่ต้องไป พิจารณาอะไรหรอก ให้ดูอยู่แค่นั้นดูแค่ลมหายใจเข้าใจออกพุทโธพุทโธอยู่แค่นั้นน่ะ ให้มีสติตื่นรู้อยู่แค่นั้นน่ะ อยู่ที่กายกับใจของตัวเองแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปวิตกวิจารณ์อะไรหรอก ไม่ต้องไปพิจารณาอะไรหรอก มันเป็นสังขารไป มันเป็นการนึกคิดไป ว่าปัญญาที่ จะถอดถอนได้นั้นต้องเป็นปัญญาจากการภาวนาเท่านั้น เห็นไหม การที่เราได้ ทำซ้ำๆฟังซ้ำๆนี่แหละมันจะทำให้เราเกิดความรู้เกิดความเข้าใจ นะ <coughs> พอพูดเรื่องทุกข์มันก็จะรู้จักทุกข์มันก็จะเห็นทุกข์จริง ไม่ใช่ทุกข์ปลอมๆจริงๆไอ้คำว่าไม่เที่ยง กับคำว่าทุกข์นี่มันอันเดียวกัน แต่พูดกันละคนละนั่นสำเนียงเสียงภาษาเฉยๆจริงๆตัวทุกข์กับตัวอนิจจังอ่ะตัวเดียวกัน ตัวความไม่เที่ยง เห็นความไม่เที่ยงนั่นแหละท่านเรียกว่าเห็นทุกข์เห็นทุกข์ก็คือเห็นความไม่เที่ยงนั่นแหละ แต่เราจะเห็นด้วยสัญญาเราจะเห็นด้วยความจำเฉยๆมันจึงไม่ไม่ถอดถอน แล้วการที่เราจะมานั่งฟัง เทศฟังธรรมะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราก็เบื่อว่าเอ๊ะไปวัดก็ไม่เห็นมีอะไรเลยก็เห็นนั้นพูดแต่เรื่อง ธรรมะซ้ำๆเดิมๆอยู่นั่นแหละให้อยู่ในศีลนะอยู่ในศีลนะ ให้รักษาศีลนะ <coughs> ให้อยู่ในศีลในธรรมนะ ให้เห็นทุกข์เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะเห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมรรคนะ พูดอยู่แค่เนี้ย ธรรมของพระพุทธเจ้าก็พูดอยู่ก็เนี่ยแสดงอยู่แค่เนี้ยคือ พูดในเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแค่นี้ แต่ด้วยความ โง่เขลาเบาปัญญาของพวกเรา มันไม่รู้ ไม่เห็นทำอะไรเลย ไปวัดไปปฏิบัติไม่เห็นทำอะไรเห็นแต่นั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่แค่นั้นน่ะ เดินนั่งเดินนั่งอยู่แค่นั้นน่ะกำหนดอยู่ที่กายกับใจของมีความรู้สึกตัว ตื่นตัว รู้สึกตัวอยู่แค่นั้นน่ะ งั้น เราก็เลยด้วยความไม่รู้ก็เลยไป วิตกวิจารณ์ซะ ไปคิด เอาตามภาษากิเลสซะ ว่าโอ้ไม่ต้องไม่อยากไปวัดแล้ว ไม่อยากไปแล้วหาพระแล้ว ไม่อยากไปเรียนแล้วมันซ้ำๆเดิมๆไม่เห็นมีอะไร แปลกใหม่เลย มันเป็นอย่างนั้นนะ เออที่เราไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวาก็เพราะแบบนั้นไม่ค่อยไปทำบุญทำทาน คือไม่ได้รู้จักว่าอะไรเป็นอะไรเลยมันมันจะเห็นเป็นอย่างนั้น ไปวัดก็ไม่เห็นมีอะไรเลย กูไปนั่งฟังเทศน์ง่วงก็ง่วง ให้นั่งสมาธิก็ง่วงให้ภาวนาก็ง่วงขี้เกียจ อยู่บ้านดีกว่าเล่นดีกว่า มันไม่มีอะไรเลย อยู่บ้านมันก็เดิมๆเหมือนกันนั่นแหละ และมันก็ไม่มีความรู้อะไรมันก็เดิมๆอยู่อย่างนั้นน่ะมันไม่เหมือนกับการภาวนาการปฏิบัติ การฟังธรรม นะ ท่านให้ทำเดิมๆก็จริงท่านให้ ฟังเดิมๆก็จริง พูดเดิมๆก็จริง แต่มันจะเกิด การเปลี่ยนแปลงภายในจิตในใจของผู้ฟังเองของผู้ปฏิบัติเองนั่นแหละมันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงมันจะเห็นความเปลี่ยนแปลง ภายในจิตในใจของตัวเองนั่นแหละ ใช่ไหม ผลจากการที่เราทำเดิมๆอยู่นะนั่งดูลมแบบเดิมๆเนี่ยแบบโง่ๆเนี่ย ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธ มีความรู้สึกอยู่ นะให้มีสติอยู่กับคำบริกรรมพุทโธพุทโธลมเข้าลมออกเนี่ย อะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเอง ไม่ใช่เราจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรมัน มันจะเปลี่ยนแปลงมันจะมีอะไรเกิดขึ้นภายในจิตในใจมันจะเกิดความรู้อะไรขึ้นมา ก็จากการที่เรามานั่งภาวนา ที่ว่าเดิมๆฟังเดิมๆนี่แหละ แต่ความรู้สึกจะไม่เหมือนเดิม ความรู้จะไม่เหมือนเดิมอีก เห็นไหม จากที่เรา ฟังแบบเดิมๆทำแบบเดิมๆแต่ความรู้จะไม่เหมือนเดิม มันจะเห็นสิ่งที่แปลก